สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวศศิธร ชลารัตน์ สาขาบัญชี รหัสนักศึกษา 6311312029 วันนี้หนูจะพาทุกคนไปเที่ยววัดพระธาตุกันค่ะ ก่อนอื่นที่จะพาไปเที่ยวมาฟังประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับวัดพระธาตุกันค่ะ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวนครเรียกว่าวัดพระธาตุนั่นเอง โบราณสถาน สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นมิ่งขวัญของชาวเมืองนครศรีธรรมราช ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่รู้จักกันแพร่หลายก็คือ พระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เนื่องจากเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ประกาศจดทะเบียน วัดมหาธาตุเป็นโบราณสถาน นับเป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ พระบรมธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์สถาปัตยกรรมแบบทรงระฆังคว่ำ มีจุดเด่นที่ยอดเจดีย์ซึ่งหุ้มด้วยทองคำแท้ จากความเชื่อเล่าสืบต่อกันมาว่า องค์พระธาตุประกอบด้วยทรงรูปพรรณและของมีค่ามากมาย จรดปลายเจดีย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เป้าหมายของเราก็คือ ทุ่งท่าลาดกับวัดพระธาตุนะคะ ตอนนี้คือเรากำลังจะออกจากม.ราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปวัดพระธาตุกันค่ะ อันนี้ค่ะเรากำลังออกจากม.ค่ะ เราไปรถมอเตอร์ไซค์กันค่ะ ลุยแดดไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยว พาทุกคนไปไหว้พระที่วัดพระธาตุอยู่ในเมืองค่ะ ห่างจากมอก็ประมาณ10 กว่ากิโลนะคะ ค่ะนี่นะคะ เราก็ได้ออกจากมอมาแล้ว เรามุ่งไปสู่วัดพระธาตุกันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงอยู่ที่สี่แยกหัวอิฐนะคะ มาถึงครึ่งทางแล้วเราจะมุ่งหน้าไปสู่วัดพระธาตุกันนะคะ เหลืออีกไม่กี่กิโลแล้วเราก็จะถึงวัดพระธาตุแล้วนะคะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ นั่นวัดพระธาตุเราก็มาถึงแล้วนะคะ ระหว่างทางเราก็มาซื้อน้ำก่อนนะคะ เราอยู่น้ำมากนะคะ เราก็มาซื้อน้ำกันก่อน ไปเราไปสั่งน้ำกันทุกคน นี่คือผู้ร่วมทริปของเรานะคะ อากาศเป็นไงบ้างคะ
ร้อน
ร้อนมากไหม
มาก
กำลังซื้อน้ำอยู่นะทุกคน เราอยู่น้ำมากเพราะอากาศมันร้อน เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่ วัดพระธาตุกัน เราก็ได้น้ำมาแล้วนะคะ เราขอกินน้ำหน่อยนะคะ ดูกัน ซ่ามากค่ะ ค่ะวัดนี้วัดพระธาตุอยู่ข้างหน้าเลยนะคะนี่นะคะ วัดพระธาตุเลยค่ะมีข้างวัดพระธาตุนะคะยังไม่ถึงวัดพระธาตุนะคะ กำลังเลี้ยวเข้าวัดพระธาตุค่ะ นี่นะคะทางเข้า วัดพระธาตุ
วัดที่ดังที่สุดในนคร
วัดที่ดังที่สุดในนครเลยนะคะคนเยอะมากทุกคนไปเรามุ่งเข้าไปสู่ข้างในกัน
วัดคู่เมืองของคนนคร
เฮ้โน่วัดพระธาตุเราไปจอดรถกันก่อน นี่นะคะเราไปจอดรถกันก่อนนะคะคนเยอะมากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยคนเลยเยอะ ไปเราไปจอดรถกันก่อนนะเราจอดรถกันแล้วนะคะ ไปเราจะพาไปวัดพระธาตุกัน
นี่นะคะ วัดพระธาตุค่ะ ยอดพระธาตุสูงมาก
คนเยอะมากทุกคนเราจะพาทุกคนไปทอนดอกไม้แล้วก็เข้าไปไหว้พระข้างในนะคะ ตามเรามา
ทำใจให้ผ่องใส ความหมายของคำว่าชั่วคือลบ คำว่าดีคือบวก
กุเช
ทำชั่วคือทำลบ พูดลบ คิดลบ ทำดีคือทำบวก พูดบวก คิดบวก
ตอนนี้นะคะนะ อากาศคือร้อนค่ะ ร้อน ร้อนมาก ร้อนมากนะคะ
ในพุทธบริษัทนี้ พระพุทธองค์
คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ คนเริ่มไม่มีแล้วค่ะตอนนี้
พระโมคคัลลานะ
เราจะเข้าไปไหว้พระกันนะคะ
กายด้าน
เราต้องแวะทอนดอกไม้กันก่อนนะคะก่อนจะเข้าไหว้พระตามมาค่ะ นี่นะคะเราเตรียมตังค์เพื่อทอนดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเรายกมือก่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้มาแล้ว เราก็เข้าไปไหว้พระข้างในกันค่ะ
วัดอุณหภูมิค่ะ
ตามมาตามมา
วัด
ก่อนจะเข้านะคะต้องวัดอุณหภูมิก่อน
ส่วนผลที่เรา
ปกตินะคะ
เราเรียกว่า
ตามมาตามมา ค่ะเราก็มาไหว้พระกันนะคะ คนเยอะมากทุกคนรอให้คนหายก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ค่ะ ค่ะนี่เราก็จุดเทียนกันก่อนนะคะ จุดธูปเทียนก่อนค่ะอุ้ยเทียนดับ ลมแรงค่ะลมแรง ค่ะเราก็จะมาจุดธูปนะคะ เรามาจุดธูปเทียนกันนะคะ ยังไม่ติดยังไม่ติดแป๊บนึงนะคะ
นี่นะคะ นางก็กำลังไหว้พระอยู่ค่ะ ขอพรสักนิดเพื่อเสริมสิริให้แก่ตัวเองนะคะ ตอนนี้คนก็เยอะอยู่นะคะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะคะไหว้พระขอพรเสร็จแล้วปักธูปเทียนปักธูปกันค่ะ
ปักดีๆนะ ถ้าเราปักไม่ดีก็ธูปอาจจะโดนมือเรา เสร็จแล้วเราเข้าข้างในกัน
ไปเลยค่ะ
น้ำคู่ใจของเรา
เราก็จะเข้าข้างในนะคะปาดอกไม้ไปตั้งไว้ข้างในค่ะ
ไม่เข้าข้างใน เราถอดรองเท้ากันก่อนนะคะแล้วก็เข้าข้างในนะ
เดี๋ยวไปกราบไหว้หลวงพ่อจากสุพรรณจากสุพรรณไปไหว้ยังไปตรงนี้เลยไปดูไปไหว้องค์จริงครับ
นี่นะคะ เราเข้า มาไหว้พระค่ะ ไหว้พระ ทำบุญมีพระหลายรูปมาก ค่ะไหว้พระเพื่อที่จะเอา ดอกบัวมาไว้ที่พระนะคะ
เราก็ติดกันแล้วนะคะ เขาบอกว่าติดที่หัวเขาจะมีความสุข ฉันก็อยาก ไปตามมาเราจะพาไปเที่ยว
นี่นะคะเราก็จะเดินไปค่ะ
เราจะพาชมพระนะคะ เราพาชมใน วัดพระธาตุนะคะเนี่ยค่ะในตัววัดพระธาตุค่ะ เขาจะไม่ให้จับผ้านะคะ ตามมาเลยค่ะ
ผ้านี้นะคะใช้ หล่อพระธาตุค่ะ ผ้าที่เขาแห่เวลาตอน
นี่นะคะมันเป็นรอบรอบของมันเลย ยาวไปถึงข้างในสุดเลยนะคะ ยาวไปถึงข้างในนี้ อ๋อข้างในมันจะเป็นหมู่กับระฆังนะคะเขาไม่ให้ตีนะคะ เดินชมมาเลยเดินชมมา
และตอนนี้ก็มีเด็กตัวน้อยมาอีกคนที่ตามเรามานะคะ ลูกหลานใครเขาไม่รู้แต่รู้ๆน้องเขาน่ารัก เราต้องเดินเวียนให้รอบนะคะ รอบเลยค่ะ
นี่ค่ะ เราได้ลงมาแล้วนะคะ นี่นะคะที่เราบอกเมื่อกี้ว่าเขาไม่ให้ตีค่ะเขาห้ามจับห้ามลูบนะคะ ไปเราจะพาออกข้างนอกกัน
ไปทำบุญกันก่อน
ใช่เราไปทำบุญกันต่อนะคะไปค่ะ
ทำบุญวันเกิดจ้า
stop ก่อนก็ได้ stop ก่อนก็ได้เถอะ
พระมีเยอะมากค่ะ มีพระตามประจำวันเกิด มีพระตามประจำเดือน
นี่พระข้างหน้าจะเป็นพระที่เราทำบุญวันเกิดกันนะคะ มีหลายวันมากค่ะอาจารย์ถึงวันอาทิตย์นะคะ แล้วแต่ศรัทธาของเรานะคะนี่ค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาถึงบุญค่ะ
ทำบุญค่ะ ทำบุญวันเกิดกัน วันเกิดเราเองนะคะ
ทำบุญใส่กล่องพระอรหันต์อสีติ80 องค์นะคะ นี่นะคะทั้งหมด80 องค์ค่ะ
โอเค
อันนี้นะคะก็คือเป็นพระประจำวันเกิดของแต่ละวันนะคะ วันเกิดกันก่อนนะคะ
เขาเกิดวันพฤหัสนะคะ วันดีค่ะวันครู ดื้อเหมือนครูไหมไม่ทราบเหมือนกัน ขับไปไหว้พระข้างนอกกันดีกว่า ไปถ่ายรูปกัน นี่นะคะ
ทำยังไงก็จะดูทางไปยังครับ
ตรงนี้จะปิดจุดตอนผ้าถวายพระค่ะ
พระแอร์พระกล้วยเนี่ยใส่
คือตอนนี้อากาศร้อนมากร้อนมากเลยทุกคนน้ำหมดไปแก้วหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ที่เราซื้อเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปอีกที่หนึ่งมาไหว้พระ วิหารพระมหากัจจายนะนะคะ หรือพระแอร์นี่นะคะ นี่ค่ะ ไปเรามุ่งหน้าเข้าไปดูข้างในกัน นะคะเราจะมาเสี่ยงดวงเซียมซีกันค่ะไปเริ่ม ค่ะเราก็ได้มาแล้วนะคะเรามาดูกันเลขอะไรเลข10ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปอ่านข้างบนนะคะเลข10คืออะไร ไปกัน คือหมายเลข10ของเราเมื่อกี้นะคะทุกคนเราให้ดูกันเมื่อกี้นะคะก็คือเหมือนว่าเป็นความเชื่อพระแอดก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดว่าใครที่ว่ามีลูกยากมีหลานยากนะคะก็คือจะมาขอพระแอดได้ หมายความว่าพระแอดจะให้นะคะแล้วก็คนที่ว่ามาขอพอได้เสร็จเขาจะเป็นรูปถ่ายแล้วก็มาถวายให้พระแอดนะคะคนที่มีลูกยากมีลูกยากมีหลานยากมาวัดพระธาตุได้นะคะมาขอพระแอดได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่ศูนย์จำหน่ายสินค้าที่ระลึกของในวัดพระธาตุนะคะเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่ในส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องเงินนะคะเครื่องเงินของนครค่ะเครื่องเงินเครื่องผมนครนะคะ มีหลายร้านมากเลยนะ
ของแท้นะคะ
ที่นี่จะเป็นเงินแท้นะคะ ตามมาค่ะตามมา ค่ะมีหลายอย่างเลยนะคะมีส่วน เอาไปฝากหรือว่ายังไงก็ได้นะคะ แล้วก็นี้มีส่วนของฝากนะคะ จะมีพวกขนมอีกนะคะ ขนมไปอีกโซนนะคะ ตามไปค่ะ
ร้านมีหลายร้านมาก
นี่นะคะเป็นร้านขนมนะคะ มีขนมเยอะแยะหลายอย่างให้เลือกมาก จะเด่นก็คือขนมลานะคะ แม่ค้ามีให้ชิมด้วยนะคะ ขนมลา นี่นะคะเป็นน้ำส้มแก้วที่2ค่ะ เราซื้อในวัดพระธาตุแก้ว10 บาทค่ะ เพราะว่าแก้วแรกที่เราซื้อเมื่อกี้นะคะ หมดแล้วอากาศร้อนมากค่ะ เราก็ต้องซื้อแก้วที่2ค่ะ
ภายหลังก็ได้
น้ำส้มเกล็ดหิมะอร่อยมากนะคะ มาปักกันได้เลยแก้ว10 บาทค่ะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่รถนะคะ เราจะกลับแล้ว แล้วก็เราจะมุ่งหน้าไปที่วัดพระไม่ใช่ค่ะ เราจะมุ่งหน้าไปที่ทุ่งท่าลาดกันต่อนะคะ นี่นะคะ เราจะพาทุกคนมาเที่ยววัดพระธาตุเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เราจะพาทุกคนไปที่ ทุ่งท่าลาดนะคะ หรือสวนสาธารณะนะคะ โอ้เราเดินจนเกล็ดขาหมดแล้วค่ะ
ต้องหมกมุ่นและหมักหมมอยู่กับ
เมื่อยขาร้อนก็ร้อนค่ะ นกหายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เมื่อก่อนนกเยอะมาก
วิธีที่จะได้ลงมาจุนเจือการก่อสร้าง
นกพิราบเยอะมากนะคะ
กฐิน
ค่ะ
ผ้าป่ารายสัปดาห์และรายเดือนจึงเกิดขึ้น
ตอนนี้เราก็มาที่รถเรานะคะ เรากำลังจะออกจากวัดพระธาตุนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปสู่ทุ่งท่าลาดกันค่ะ เราออกจากวัดพระธาตุแล้วนะคะ อย่าชนคนค่ะ อย่าชนคน ค่ะ เราออกจากวัดพระธาตุแล้วค่ะ ร้อนมากทุกคนเออ
ไม่บอกว่าจุดเด่นของวัดพระธาตุคือลอตเตอรี่ ไหว้พระแล้วก็ต้องซื้อลอตเตอรี่ค่ะโอ้ย
ค่ะ จุดเด่นของวัดพระธาตุคือไหว้พระแล้วนะคะ บางคนมีเลขเด็ดค่ะ ต้องมาซื้อลอตเตอรี่นะคะ นี่ค่ะ เราออกจากวัดพระธาตุแล้วนะคะ ค่ะ เราออกจากวัดพระธาตุแล้วค่ะ ชิวชิวชิวเราไปไหนกันคะ ไปทุ่งท่าลาด เราไปทุ่งท่าลาดกันต่อนะคะค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของทุ่งท่าลาดถึงแล้ว หรือว่าเรียกว่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ เป็นสวนสาธารณะนะคะไปเราจะเลี้ยวเข้าจุดมุ่งหมายของเราอยู่ขวามือของเรานะคะ เราจะเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะรถเยอะ รถเยอะมากทุกคน ไป เราไปเข้าข้างในกันค่ะ นี่นะคะสวนสาธารณะหรือเรียกว่าทุ่งท่าลาดนะคะโอ้โหสวยไหมทุกคนสวยมาก ข้างในเราเห็นไหมร้านค้าอยู่อ่ะมันจะเป็นจุดท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปนะคะ ค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นสนามเด็กเล่นแล้วก็จะมีสวนสัตว์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูสวนสัตว์นะคะเนี่ยนะคะ มันเป็นร้านขายของเป็นสวนสาธารณะคนจะมาเยอะมาก แต่ช่วงนี้แดดร้อนมากควรจะอยู่ใต้ต้นไม้กันค่ะ เห็นไหมคะ ร้านค้าเยอะมากค่ะ ไก่ปิ้งสักหน่อยไหมคะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถติดรถติด ค่ะ ไปเลยค่ะ มาสวนสาธารณะเราต้องกินไข่ปิ้งนะคะ ไข่ทรงเครื่องค่ะ คนอื่นเราไม่รู้แต่เราชอบกินไข่ปิ้งไข่ทรงเครื่องมากค่ะ เรามาที่นี่ กับเรามากินส้มตำนะคะน้ำอัดลมโบราณนะคะ ทุกคนรู้จักกันไหม เอาไปต่อมุ่งต่อมุ่งต่อมุ่งต่อนู่นนะคะ ไข่ปิ้งกินกันไหมคะทุกคน เขาเรียกรถกวนตีนมากค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่คือไข่ปิ้งมาที่นี่เราก็ต้องกินไข่ปิ้งค่ะ เครื่องนะคะ3 ลูก 20ค่ะ ค่ะ ไปแล้วเราซื้อไข่ทรงเครื่องกันมาแล้วนะคะแกให้4 ลูก ไป
ครั้งค่ะที่มา
เขาแถมทุกครั้งอะที่มาแกว่าอย่าบอกใครนะ แถม4 ลูก ไปเรามุ่งหน้าไปที่สวนสัตว์กันค่ะ ไปค่ะ เลี้ยวค่ะ โอเคค่ะ จึงจึงจึงรถรถรถค่ะรถรถค่ะรถรถค่ะ slow slow motion หน่อยค่ะ นี่นะคะไปค่ะ คนขับพังงั้นมากเลยค่ะทุกคน ค่ะสวนสัตว์ก็อยู่ข้างหน้านั้นนะคะ เราจะพาทุกคนเข้าสวนสัตว์กันค่ะ อุ้ยมีรถวินแชร์ด้วยค่ะ ค่ะ อาจารย์รถก่อนนะคะจอดรถก่อนสวนสัตว์ปิดนะคะ แล้วก็นี่เรา พามาชมกวางแล้วกันค่ะไม่รู้นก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 ค่ะนกค่ะเนี่ยนะคะขายของก็เยอะมากนะคะ แต่มาเที่ยวป่านี้คนจะนิยมมาตอนเย็นๆค่ะป่านี้ก็คนก็เยอะนะคะ แต่มันร้อนค่ะทุกคนดูแดดสิคะขนาดมานี่ นี่นะคะ เวลาบ่าย 3นะคะ ก็ยังร้อนอยู่ค่ะ ต้องมาสัก4 โมงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะ เราจะพาทุกคนไปให้อาหารปลากันค่ะ เล่นน้ำสนุกไหมคะทุกคนนะคะมาแบบนี้ ค่ะนี่นะคะก็จะมีเรือถีบด้วยนะคะเรือถีบลำละ30ประมาณชั่วโมงครึ่ง ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมง1ชั่วโมงค่ะนะคะเรือถีบนะคะแต่ถีบป่านี้ร้อนมากทุกคนมีนกด้วยนกเยอะมากนี่ค่ะเรือถีบได้นะคะ2คนค่ะแต่จะไม่ขานะคะทุกคนเห็นไหมคะเรือถีบระหว่างถีบก็ให้อาหารปลาไปด้วยนะคะ สนใจลงไปถีบกับเราไหมคะแต่ร้อนมากค่ะป่านนี้เราถีบมาแล้วค่ะประมาณ30 บาทครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ นะคะเรือถีบ ได้ ค่ะ ระหว่างถีบก็จะมีการให้อาหารปลาด้วยนะคะเขาจะให้อาหารปลาไปด้วยค่ะ นะคะมีเด็กด้วยค่ะ วันนี้น้ำเยอะมากค่ะ ค่ะเรือถีบ แล้วก็นี่เป็นสถานที่ใหม่เป็นสถานที่ถ่ายรูปของท่าลาดนะคะ ถ่ายรูปสวยมากแต่ถ่ายรูปป่านนี้คงจะร้อนมากทุกคน เราขอไม่พาไปถ่ายนะเราร้อนป่านนี้ เราพามาดูแค่นี้พอนะ มี ค่ะบ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็จบทริปแล้วค่ะเดี๋ยวเราค่อยพามาใหม่นะคะ เราก็จะ